โอ้ยยังไงครับไซโลครับ มีไซโล ไซโลครับ แดกสองตัวเลย โอ้ยสองตัวเลย กลางเต็นท์แล้วครับฝนตกด้วยสั่น
ไม่จะอ่อยเหรอ
เบ็ดลงเรียบร้อยนะครับ เพิ่งโยนเหยื่ออ่อยครับเบ็ดลงไปแล้ว ตูดโผล่อีกเวรกรรม
ขวดนี่อันมึง
ไม่เอาถ่ายวีโอถ่ายวีโอ
ยังไม่อยู่ปล่อยมันก่อน
สายนะนูระวังนูต้องจับด้วยนะ
ปิดล้อนะปล่อยมันก่อน
อุ้ย
เข้าตาเข้า เข้าป่า
อยู่ป่ะ นี่ครับมันเข้าหญ้านี่
ปล่อยเยอะไป
น่าอยู่อ่ะ
อยู่ป่ะ
เอามันขึ้นหน่อยดิ
ไปไม่ถึง
อยู่ ยังดึงอยู่เลยเนี่ย
อยู่ยังอยู่โอเคครับ
อยู่อย่างนี้
ไอ้ยับติดอ่ะ
ประมาณ ปล่อยไปไม่พึ่งพึ่งนะ
ขึ้นมาพายพันแล้วมั้งเนี่ย
ดึงแล้วดึงตรงเลย
อยู่ว่าพี่หนุ่ม
เนี่ยปลาเหมือนอยู่เมื่อกี้ ไม่อยู่ไม่ จับสายดึงแน่ นะเนี่ย
ขาดโอ้ยเสียดายเสียดาย มันไม่เยอะเลยใช่ไหม ปล่อยยาวไปใช่ไหม
กินถูกคันด้วย40 ต้องกลืนว่ะ
ถ้าขืนปลาก็อยู่อะดิ
เฮ้ยอยู่ ไม่ใช่โลนะเป็นช่อนงานนี้ กลืนนะ เปิดแรกเป็นช่อนครับ โอ้ย
โลกว่า
ไซโลฮะ
สองตัวครับ
แดกสองตัวเลย
แดงหมดอยู่แล้ว
เฮ้ยออฟเก่งจังเลย โชว์หน่อยสุดยอดครับโอ้ยน้องออฟ
ใหญ่ไปใหญ่ นี่ไม่โดนชะโดนี่โดนชะโด
ใส่ท่าโชว์หน่อย
ประเดิม
ประเดิมโอเค ยอดมากโอเค1 2 3โอเค เมื่อกี้ก็ไม่เปื้อนดีอ่ะผมจับเลยไม่เปื้อน อีส้มได้แน่งานนี้ ว้าว ใช่เลยตรงนั้นเลย ปรับเหยื่อแล้ว
เอาเลยอย่าปล่อยเยอะ
เข้าปลายสว่างแล้วน่ะ
เข้าไหว
ปล่อยเยอะอีกแล้วปล่อยเยอะอีกแล้ว
ไอ้คืนมันได้คืนนี่
อยู่วะเฮ้ยอยู่วะ
ต้มที่กอไหม
ไผ่พังเลยเมื่อกี้เข้ากอสวะบอกอยู่ปล่อยเยอะ เฮ้ยไม่คิดถึงว่าติดเป็ดตัวเดียวมั้งอ่ะ
ได้อยู่ ช่อนนะ
ช่อนอีกแล้วไอ้
ช่อนไซโลฮะงานนี้
Red ค่ะ
ไซส์เดียวกันเลยไซโล
คัดไซส์คัดไซส์
คัดซ้าย
ไอ้เหี้ย หน้าเหมือนกันด้วยสัตว์
บอกดอนแป๊ะกินกินจริงๆ
แต้มสองครับปลาช่อนนี่สุดยอดครับ
นะ
ไซส์เดียวกันเลย
เท่ากันเลยหน้าเหมือนกันด้วยเอา เป็นปลาช่อนหน้าเหมือนกันวะ เอาแล้ววางไม้ด้วย
ปรับระยะปรับระยะ
ปีปราบปีปราบ
ปรับระยะ
สองแต้มครับงานนี้
กูได้กลับบ้านแล้ว
ได้ปลาแล้ว
เฮ้ยดูใจอย่างนี้นะ
เฮ้ย โอ้โหเบ็ด นี่ยังไม่มีครีม
วัดแล้ว
ไอ้เหี้ยแม่งอยู่ตรงหน้าเราเนี่ยเราตกไปไกลเอง
มึงอยู่ได้แล้วเกาะกลางเนี้ยอยู่ได้แล้ววิ่งไก่
โดนะโดว่า
เอ้าไปได้แล้วโอ้โห
เอาดิไม่เอาดิ
ไปให้คืนให้คืน
โอ้โห
ปล่อยไปยังไงวะเนี่ย
แล้ว
ฝั่งนู้นได้ไหม
แล้วเข้ากอนู่นน่ะ
เอาแบบไอ้นนท์วัดเลย
ไป
มาอีกแล้วครับ
เข้าสว่างอีกแล้ว
นี่ แต่สว่างเหมือนกันน่ารักขึ้นมา
ปลาช่อน
จอนไซโลฮะ
เอาขึ้นมาด้วยเลยน่ะ ไหนๆก็ลากมาแล้ว
เอ้ยแต่ปาล์มอยู่เพราะไอ้ตัวนี้เลยนะเฮ้ยไซโลมาอีกแล้ว มาอีกแล้วครับมาช่อน
เฮ้ยหางขาดดูดิ แม่งโดนชะโดกัดอ่ะ
เฮ้ย
เนี่ยหางขาดเก่า
หางด้วนเลย
ไอช่อนหางด้วงไอ้แท้
Red ค่ะ
เอา
อย่างนี้มึงวิ่งปี๊ดเลยนะไม่มีหางเนี่ย
3 ตัว 3 โล
3 ตัว 3 โลกว่า
น่าจะเกินตัวโลกว่าเนี่ย
โลครึ่งได้
โอ้ย
เปียก
ไม่รู้หาก็แดดเปียกอะไรก็ไม่รู้ มาครับ
แดดก็เปียก
บรรยากาศครับ ต้องใส่ต้องหา รถใหญ่เข้ารถมากแล้ว
บอกแล้วไง มา
ในที่สุดฝนก็หยุดครับโอ้โหเป็นไง แจ่มใสฮะมาแล้วเดี๋ยวปลาเข้าข้าง หมดเวลาแล้วครับตอนนี้โอ้โห ครับตอนนี้สรุปได้ปลา ช่อนไซโลครับ3 ตัวฮะ ปลาเข้าดีไม่ยอมกิน
2 วันเอง
2 วันเองฮะ
2 วัน
เดี๋ยวแอบมาใหม่ครับ
2 วันก็ขนาดนี้แล้วอ่ะ
โห
ฮันแน่ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดรูปกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ